แนวโน้มราคายางพาราปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาติดตามนะครับสถานการณ์แนวโน้มราคายางพาราในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันบ้างนะครับ ซึ่งในขณะนี้นะครับปัญหาราคายางพาราที่ลดต่ำลงอย่างรวดเร็วในขณะนี้เกิดจากสองสาเหตุด้วยกันนะครับ คือหนึ่งนะครับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการผลิตและการส่งออกยางพารารวมทั้งเกษตรกรเองนะครับเกิดความแตกตื่นกับกระแสโลกโดยไม่ได้เข้าใจถึงข้อเท็จจริงนะครับจึงทำให้เกิดความปั่นป่วนในวงการตลาดโดยไม่มีข้อมูลนั่นเองครับ สองนะครับมีคนบางกลุ่มนะครับที่รอจังหวะสถานการณ์นะครับฉวยโอกาสกดราคายางพาราลงอยู่แล้วนะครับจึงอยากจะให้ทุกคนตั้งสติให้ดีนะครับแล้ววิเคราะห์ในส่วนของข้อมูลให้รอบด้านในขณะนี้นะครับยางพาราในบ้านเรานะครับออกสู่ตลาดค่อนข้างน้อยนะครับเพราะยังอยู่ในช่วงฤดูการปิดกรีดนั่นเองครับในขณะเดียวกันนะครับแม้จะเป็นช่วงที่ผลผลิตยางพารานะครับออกจำนวนมากแต่ขณะนี้นะครับปริมาณยางพาราทั่วโลกนะครับรวมกันมีน้อยกว่าความต้องการใช้งานนั่นเองครับและในอเมริกานะครับก็ต้องการใช้ยางเป็นอย่างมากนะครับคนที่จะได้รับผลกระทบอย่างมากนะครับจากสถานการณ์ในครั้งนี้นะครับจะต้องเป็นพลเมืองของสหรัฐอเมริกาเองนะครับไม่ใช่ผู้ผลิตยางต้นทางอย่างประเทศไทยและทุกประเทศที่ผลิตยางนั่นเองครับจึงขอให้ทุกคนตั้งสตินะครับอย่าแตกตื่นซึ่งจะยิ่งซ้ำเติมสถานการณ์นะครับความยากลำบากให้แก่พวกเรากันเองนะครับไม่ใช่สาเหตุเพราะกำแพงภาษีขณะที่ทางการยางนะครับอยู่ในระหว่างการรวบรวมข้อมูลและวิเคราะห์ข้อมูลนะครับในส่วนของสถานการณ์นะครับว่าวิธีการที่ดีที่สุดนะครับจะต้องทำอย่างไรเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับเชื่อว่าอีกสามเดือนนะครับจะรู้ว่าทิศทางจะเป็นอย่างไรนะครับสิ่งที่จะขอจากชาวสวนยางนะครับคืออย่าเรียกร้องให้แทรกแซงในเรื่องของราคานะครับและชดเชยในเรื่องของรายได้เพราะไม่เกิดประโยชน์นะครับซึ่งจะสูญเสียเงินอย่างมหาศาลสำหรับเงินภาษีนะครับที่นำมาใช้นะครับกลายเป็นผลประโยชน์ของคนอื่นนะครับ